อยากจะมีแฟนเกี่ยวแขนข้างกายตูหูกับยาตาหูกับยาไม่สวยไม่ใช่แต่หุ่นเอ็กจะตายให้รักกันเลยคงไม่แคร์ไม่แคร์ฉันมีที่เรียนยังติดมอ
เสียงมา
ฮ่า
สเต็ปดำดงหนึ่งสเต็ป
เฮ้ย พูดอะไร ไม่ต้องมากระซิบอะไรกันข้างๆหรอกวะ ไม่ต้องกระซิบหรอกวะ ไม่ออกมาเล่นลิเกเลยกระซิบกันอยู่นั่นน่ะ
ขออีกที
เพื่ออะไรวะ ว้า
เออเจ้าภาพถูกใจขออีกที
เว้ยมันเหนื่อยวะ มันเหนื่อยวะมันเหนื่อยวะมัน โอ้ตายเลยมันชอบทำอะไรแบบตามใจตัวเองเลยนะลุงฟ้าเนี่ยนะ
โอ้โหพี่หนึ่งถูกใจขออีกที
โอ้ยเอาสักก็ดีไม่สักครั้งหนึ่งเอาไหม
ทำไมอ่ะ
มันโดนแกล้งกันทั้งหมด
นุ่นอย่าบนนุ่นอย่าบนแนทเป็นหัวหน้าอย่าบน อย่าบนอย่าบนแนทเป็นหัวหน้าแนทสั่งได้
พอชีวิต ว่าพูดไม่ได้เลยกูเป็นหัวหน้าแล้วนะ
แนทเป็นหัวหน้านุ่นอย่าบน
กู เอาเราก็น้องลูกสะใภ้หัวหน้าเหมือนกันนะ เฮ้ยเฮ้ย หยอกก็หยอกหยอก เฮ้ย
เอาพูดอย่างนี้ถูกใจเจเจเอาอีกที
โอ้ยคือเขาก็ว่าเขาก็อยากให้พูดหยอกแบบนี้แหละนะ ชอบแน่แน่ แน่แล้วเนี่ย
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ท่านได้พบแล้วครับ แฟนคลับที่ติดตามบ้านบารมีมานานนี่แหละครับลูกสะใภ้เล็กของคุณแม่ไหมครับ
ว้าย เอาตบมืออยู่ตรงนี้อีกเอา เข้าไปนั่งข้างในได้แล้วแล้วมายืนข้างๆกดดันแล้วเนี่ย คุณแม่ซื้อถั่วมาให้หนูแล้วเนี่ย เขาบอกกินถั่วแล้วมันได้นี่นะ ด เกิดฟังให้ดี ตดมันลอยตำลม ผู้ใดมาดมก็มาสีในมัน คือฟังมัน อากาศเลยไม่คงหายใจ ผู้ใดตกใส่ก็มาสีในมัน อะไร แต่ว่าอะไรฉันให้ถั่วไป2 เม็ดเอา มาเลยต้องเงิน20 บาทอุ้ยขอบคุณค่ะ
ใส่โชว์แฟนคลับตรงนั้นไปอีกหนึ่งที
ไปเลิกทำแบบนี้ไป นั่นน่ะ ลุงฟ้า โอ้แต่ละมือแต่ละเดย์ คุณพี่ห้ามกลับก่อนนะ นี่คือคำสั่งของหนู นี่ห้ามกลับก่อนนะ หนูจะไปหา
ขอบคุณทางน้ำใจครับ
แม่กินถั่วไหม กินถั่วแล้วตดดีนะ
ขอบคุณมากมากครับ
เนี่ย
ชื่นใจครับ
ไปแล้วเดี๋ยวจะไปหาแฟน
ครับ
โอ้
รางวัลน้ำใจครับด้านซ้าย
แล้วคานลิเกด้วยกันวะ โอ้แม่ไปพกอาวุธนะแม่ พกอาวุธเข้าวัด เดี๋ยวเขาจับนะไม่ช่วยนะ หนูจะไปหาแฟน หนู ที่เกี่ยวกับหนูตอนหัวค่ำนั่นน่ะ โอ๊ย เขาเอ้าในเรื่องเขาก็เกี่ยวกันแล้วนี่
แล้วนอกเรื่องเป็นแฟนกันหรือเปล่า
เสียงดังกว่าเขาเลย คุณน้ำหนึ่งนะเนี่ยมันพูดเสียงดังกว่าเขาเลย เดี๋ยวไปตามหาคนนี้ก่อนเนี่ยคุณ นี่สมทบทุนสินสอด คือ เดี๋ยวสักวันเราจะตัดเน็ตให้หมดเลย ที่บ้านนั่นน่ะ ไปแล้วเดี๋ยวไปตามหาแฟนก่อนโอเค เดี๋ยวมา
จ้าจ้าเฮ้เฮ้จ้าเฮ้
ไปไกลรำคาญเลยเอาอยู่นี่ดิ